กระดูกพรุนเนี่ยทำให้เกิดกระดูกหัก นะครับโรคโรคนี้นะครับไม่มีอาการเลยเลยแต่เราพบว่า เราล้มจากที่ที่ จากที่เรายืนอยู่หรือจากที่เรานั่งเก้าอี้อยู่เราก็มีข้อสะโพกหักได้นะครับ คนเราเนี่ยจะไปถึงจุดที่กระดูกหักหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามวลกระดูกสูงสุดของเราเนี่ย เยอะแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามวลกระดูกสูงสุดของเราทำการสะสมมวลกระดูกได้เยอะนะครับถึงแม้เราจะเริ่มอายุมากขึ้นกระดูกบางลงบางลงพรุนลงเรื่อยๆนะครับแต่บางทีมันก็อาจจะไปแตะเส้นที่ กระดูกเนี่ยมันบางถึงจุดที่มันจะหักเนี่ยสักอายุ เก้าสิบ หรือหนึ่งร้อยปี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่พบกระดูกหัก แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างมวลกระดูกสูงสุดได้ ไม่เยอะนะครับ อา อายุ หกสิบแล้วก็ตัดเส้นที่จะทำให้เกิดกระดูกหักแล้วเนี่ยกระดูกเราบางลงจนถึงจุดที่มันหักได้ง่ายแล้วเนี่ยเราก็จะประสบปัญหากระดูกหัก การที่จะจะมีมวลกระดูกสูงสุดได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ มวลกระดูกสูงสุดก็คือมวลกระดูกจุดที่ มีความหนาแน่นมวลกระดูกมากที่สุดพบในผู้หญิงก็อายุประมาณสามสิบนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะครับ คนที่จะมีมวลกระดูกสูงสุดได้เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง ได้แก่เชื้อชาตินะครับ คนผิวดำมวลกระดูกจะสูงกว่าคนผิวขาวและคนเอเชีย คนเอเชียนี่จะกระดูกบางกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขากินนมเยอะไหม ขึ้นอยู่กับว่าเขาออกกำลังกายมากไหมนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงที่เราอายุน้อย ตั้งแต่เด็กจนถึงอายุสามสิบปีเนี่ยเป็นช่วงที่เราสะสมมวลกระดูก ถ้าเราไม่ได้ทำการสะสมมาไม่ได้ออกกำลังกายเหมาะสมไม่ได้รับแคลเซียมเพียงพอไม่ได้กินนมเพียงพอกินน้ำอัดลมปริมาณมาก เราก็เพิ่มความเสี่ยงที่มวลกระดูกของเราเนี่ยมันจะไม่สูงเท่าไหร่ พอมวลกระดูกของเราไม่สูงเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะมีอัตราลดลงโดยเฉลี่ยนะครับถ้าในผู้หญิงเนี่ยมันจะลงประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พอหมดประจำเดือนเนี่ยมันจะลง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งมันจะลงเร็วขึ้นกราฟมันจะลงเร็วขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามวลกระดูกเราไม่สูงมากนะครับเราก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักเกิดขึ้นได้